เพื่อนคนไหน คนนี้เหรอ โอเคโอเคโอเค ชื่ออะไร อุ้ยนี่ไงหัวเราสีเดียวกันเลยเราเป็นเนื้อคู่กันแน่เลย นี่ไงสีหัวเป็นมงคล อายุเท่าไหร่
ม
ยี่สิบสีองค่ะ
แต่เจ้า
22 ปีค่ะอ๋ออ๋อ
หมด ทั้งหัวใจ
อ้าว เอาไปไหนอะ
หมดทั้งชีวิตที่มอบให้
ไปไหนอะ
และสุดท้ายสิเป็นจังใดอ้ายก็ยังยืนยันคำเก่า
เรียบร้อย ฮัลโหลว่าไงน้องหัวม่วง ว่าไงคะ
เพียงสองเฮา
เอาไปไหน
จับมือร่วมกันอย่าง
ว่าไงน้องหัวม่วง
แม้เส้นทางฝันเต็มด้วยขวากน้ำแต่ก็พร้อมจะเข้าไปทางอายสิขอดูแลเจ้าได้บ่
โอ้ยน่ารักขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่ อยากสิขอเจ้ามาเป็นคู่ครอง อยากสิขอเจ้ามาส่วนคิงน้องลาเพียงสบตา
ทำไมน้องหัวชายเย็นน้องหัวชายเย็นมีปัญหาอะไรกับอายุพี่เหรอหึ
โลกก็กลายเป็นสีชมพู เฮาสองครองคู่กันแนบแน่น
หึ น้องชายเย็นอายุเท่าไหร่
เฮาสองคนจะควงแขนกันไป ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ ให้เป็นปู่ย่าตายาย
ไม่บอก เออหญิงเข้าไปหญิงเข้าไปขอให้ไม่มีแฟนตลอดชีวิต
จะดูแลกันเรื่อยไป เพราะเฮาสองคนเป็นเนื้อคู่กัน
ไปแล้ว